สวัสดีครับ เจอกันช่องอ้ายอาทลั่นทุ่งครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับผม เราจะพามากินเนื้อย่างครับผม แล้วก็กุ้ง เนื้อย่างร้านยายซ่านะผม จัดก่อนไปทำงานเลย ก็มีน้ำจิ้มยายซ่า สามารถสั่งได้เลยครับผม สั่งได้จากช่องยายซ่าหรือผ่านช่องทางอ้ายอาทก็ได้ครับผม ผู้ใดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจเลย เดี๋ยวเราจะพาไปกินเนื้อย่างร้อนๆ ไปกันมาผม สวัสดีอย่างเป็นทางการนะผม มาเด้อ มากินเนื้อย่างนำกัน เอาแบบเพิ่มไขมันตอนเช้าเลย ใส่ผักลงไป ต้มจนเปื่อย นี่ เปิดมาแก้ร้อนก่อนเลย ครับสิ เนี่ยน้ำย่อย กุ้ง กุ้งน้องสาวเอามาขายให้โลละ 200 ต้มอย่างเดียวครับผม กุ้งเฮา ชอบ แล้วก็เนื้อหมูของเรา ย่างเลย นี่ ใส่หมูต้ม ต้มลวกอย่างเดียวเลย ง่ายๆ ไป โอ้ วันนี้จะลงน้ำจิ้มก่อนแล้ว ย่างด้วย จบ ร้อนเลย ร้อนเลย ต้ม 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 นี่แก่หนึ่ง กุ้งตัวสดเลย นี่ พริก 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 หม้อเฮานี่ต้องใจเย็นๆ จักหน่อยครับ บ่สุกง่าย เดี๋ยวทานไม่สุก เดี๋ยวท้องเสีย จะเป็นรีดน้ำมันออก นี่กุ้งหรือหยัง อย่าท้องเสียลงหมด น้ำจิ้มของเรา เนื้อ กุ้ง ไปย่าง กำลังได้ที่กันแล้ว เรามา เริ่มกินกันเลยครับผม จัดไป ย่าง โอ้โหวงใหญ่ๆกันเลย มันจะร้อนๆขนาดไหน
ร้อนมาก อ่ะ
สุดยอด เนื้อย่างไอ้สา หมูเขาก็ หมักได้ที่แล้ว จัดไป คำใหญ่ๆโตๆโอ๊ะๆ กินยำไหนแซ่บยำนั้นครับผม ในอย่างของ มันร้อนแก้ร้อนเพราะ สุดยอด อุ้ย ทุกอย่างอ่ะ ตับ หม้อนี่ก็ดีดีนะครับผม เขาเฮ็ดมาทันสมัยครับ เอาแบบง่ายๆ โอ้ย ตบกันเลย กุ้งของเรา มีกุ้งย่างด้วย มีทั้งกุ้งย่าง กุ้งต้ม ใส่กันเลย ครับ ทิ้งไว้ให้หาย ร้อน เดี๋ยวเรามาเทน้ำจิ้มยายซ่าลงเลย แซ่บและถูกครับผม น้ำจิ้มเหนียวๆ มีเคยเบื่อบ่นี่เนื้อย่าง กินได้ตลอดเด็กน้อยนี่ มักหลายเนื้อย่าง ว่าเนื้อย่าง
ใช่
เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเอิ้นน้องเรนูมาออกช่องนำ เพราะว่าช่วงนี้น้องเรนูไปอยู่นำคุณแม่ของน้องเรนูครับผม มีโอกาสว่างๆอาจจะพามาออกช่องอาจเหมือนเดิมครับ มากินอาหารแซ่บๆ ยั่วๆ เลยน้องเรนู มา เอาหมู ครับ เด็กๆ ชอบกุ้ง เอากุ้งลงไปเยอะๆ แอบต่อครับผม ต่อ ต่อ สวยมาก ใช้ได้ ตามครับผม ช่วงนี้แอดกับเขาโหมดทำงานเต็มที่แล้ว จะบ่ค่อยมีเวลาไปเล่นนำหมู่ปานใดช่วงนี้ ทำงานเฉพาะช่วงเช้าครับผม เลิกงานกัน 5 โมงครึ่งทุกวัน จะได้ไปเล่นแต่ยามกลางคืนอย่างเดียวครับผม มีน้ำกุ้งเข้ามา กุ้งปลาลิ้นกุ้งครับ เอา ออกเส้นนี้เลย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะได้ซื้อเนื้อมาย่างลงลวกกินจั่งซี้แล้ว กับแจ่วขมๆ เฮากินสุกๆ จักหน่อย นี่ มันอีหลี ผมเป็นผู้หนึ่งที่กินกุ้งบ่มักกินหัว มักกินหัวอยู่บ่ คือกันครับ ไม่ชอบกินหัวเท่าไหร่ กินแต่ตัวเนื้อเน้นๆ นี่อีกสักคำสักตัว อร่อยมาก จัดตอนเช้าเลยครับผม ตามด้วยเป๊ปซี่ เบิ่งกุ้งเฮา กุ้งเหลือหลาย แต่ว่าเนื้อยังน้อยๆ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอาเนื้อย่างร้านเยซ่าสองชุดมาให้กิน ต้องขอบคุณหลายๆ ที่ยังฮักยังแพงอ้ายอาทกับครอบครัวกับหลานๆ ทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้อ้ายอาทจะขอจบคลิปคร่าวๆ ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กับเมนูจิ้มจุ่มเนื้อย่างของเรา